โรงเรือนระบบปิดสำหรับการเลี้ยงไก่เนื้อทั่วไปต้องได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ ซึ่งช่วยให้เกษตรกรสามารถควบคุมสิ่งแวดล้อม อุณหภูมิ ความชื้น การระบายอากาศ และแสงสว่างให้เหมาะสมกับที่อยู่อาศัยของสัตว์ปีกค่ะ รวมไปถึงยังช่วยป้องกันนกและแมลงได้ โดยสถานที่ตั้งของฟาร์มควรอยู่ห่างจากโรงงานแปรรูป และตลาดค้าสัตว์ปีก ควรมีการแบ่งฟาร์มออกเป็นสัดส่วนชัดเจน เช่น พื้นที่เลี้ยงสัตว์ โรงเก็บอาหารสัตว์ โรงผสมอาหารสัตว์ พื้นที่รวบรวมขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆ และต้องมีรั้วเพื่อป้องกันสัตว์ชนิดอื่นเข้าออกได้ค่ะ โรงเรือนที่ใช้เลี้ยงไก่ต้องมีขนาดเหมาะสมกับจำนวนไก่เพื่อให้สัตว์อยู่สบาย มีอิสระในการเคลื่อนไหว เช่นเดียวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ในฟาร์ม จำเป็นต้องมีการตรวจสอบสภาพการทำงานของเครื่องมือ และระบบสัญญาณเตือนอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญผู้ดูแลสัตว์จะต้องมีความรู้ความชำนาญในการดูแลสัตว์อย่างดีด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ฟาร์มกรอกสมบูรณ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่เนื้อ ที่ทำให้ ซี พี เอฟ นั้นได้รับการยอมรับในระดับสากลด้วยค่ะ กับนายสัตวแพทย์พยุงศักดิ์สมยานนทนากุล รองกรรมการผู้จัดการด้านมาตรฐานอาหารสากลและความยั่งยืน ซี พี เอฟ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะหัวใจหลักในการเลี้ยงไก่เนื้อที่ทำให้ ซี พี เอฟ ของเรานั้นได้ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย มาตรฐานและก็คุณภาพรวมไปถึงได้รับการยอมรับในระดับสากลนั้นมีอะไรบ้างคะ
หัวใจหลักในการเลี้ยงไก่เนื้อของ ซี พี เอฟ ประกอบด้วย สี่ ด้านหลัก
ค่ะ
ด้านแรกคือระบบการป้องกันโรคที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ด้านที่สองคือไก่อยู่ดีมีสุข หรือ ซี พี Happy Chicken
อา
ด้านที่สามคือนวัตกรรมต่อยอด
ค่ะ
และด้านที่สี่คือจิตสำนึก การตระหนักรู้การสร้างสรรค์สิ่งที่ดีของผู้ปฏิบัติงาน
โอ้
ตาม ซี พี เอฟ Way
ค่ะ
ซี พี เอฟ เองตระหนักถึงความยั่งยืนในเรื่องของการป้องกันโรค เราจึงคิดว่าเราควรจะยกระดับการป้องกันโรคเรื่องไข้หวัดนกเนี่ยให้สูงขึ้นเพื่อให้เป็นที่ยอมรับในเวทีการค้าโลก
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าส่วนหนึ่ง ซี พี เอฟ เราจะต้องส่งออก เราเป็นบริษัทไทยที่เป็นผู้นำในการส่งออกเนื้อไก่ในระดับโลก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราได้ร่วมมือทางกรมปศุสัตว์ในการจัดทำโครงการที่เรียกว่าคอมพาร์ตเมนต์ปลอดโรคไข้หวัดนก
อื
ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับอย่างที่กล่าวให้ทราบนะครับ
ม ค่ะ
และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเนี่ยปลอดจากไข้หวัดนกจริงๆ
อะฮะ
ในมาตรการของคอมพาร์ตเมนต์นั้นจะประกอบด้วย สี่ มาตรการหลักนะครับ
อืม
มาตรการแรกคือเรื่องมาตรการความปลอดภัยทางชีวภาพ
ค่ะ
คือเราจะเน้นหนักว่าเชื้อไข้หวัดนกเนี่ยจะเข้าสู่ตัวสัตว์ได้อย่างไร เราจะมีการวิเคราะห์ความเสี่ยง
อืม
เช่น เราจะดูว่าปัจจัยไหนบ้างที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรค ปัจจัยที่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นนกอพยพที่มา
อืม
หรือการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมที่มีเชื้ออยู่
ค่ะ
จากสิ่งแวดล้อมที่จะเข้าตัวสัตว์ นี่ก็คือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราจะต้องวิเคราะห์ ซึ่งพื้นที่ในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
ในแต่ละฟาร์มในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน
อา
compartment จะตอบโจทย์ว่าอะไรคือความเสี่ยงของตนเอง
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วในระบบการควบคุมป้องกันโรคในมาตรการความปลอดภัยทางชีวภาพของ compartment เนี่ย ยังทำเชิงรุก อย่างเช่นในการผลิตอาหารสัตว์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมาส่งมอบให้กับฟาร์ม
ค่ะ
เราก็ดูว่าโรงงานผลิตอาหารสัตว์ก็ควรจะต้องควบคุมในเรื่องการป้องกันไข้หวัดนก
อืม
เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะพาเชื้อปนเปื้อนมาที่ฟาร์มเป็นต้น
ค่ะ
ในมาตรการของ compartment ยังมีจุดเด่นคือ การเฝ้าระวังโรค
ค่ะ
เครื่องมือที่เราจะใช้ในการเฝ้าระวังโรคได้ดี นั่นก็คือการใช้การตรวจทางห้องปฏิบัติการ
อืม
ในระบบ compartment จะมีการใช้ค่าทางสถิติ
ค่ะ
ในการสุ่มตัวอย่างตรวจและ ความถี่ว่าเราควรจะตรวจอย่างไรนะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสามมาตรการนี้ก็คงต้องหนีไม่พ้นว่าป้องกันดีแล้วยังไงเราก็ต้องมีแผนเพื่อแก้ไข
อา มีแผนสำรองด้วย
ครับเป็นแผนสำรองหรือแผนฉุกเฉินนั่นคือมาตรการที่สี่ของ
ค่ะ อืม
compartment คือการควบคุมโรค
อ๋อ
จุดเด่นของการควบคุมโรคในมาตรการ compartment เนี่ยคือจะเน้นไม่ให้เกิด
ค่ะ
ถ้าเกิดก็เกิดจุดเล็กที่สุดเสียหายน้อยที่สุด
อา
แล้วเราต้องรู้ล่วงหน้าก่อน นี่คือสิ่งที่ compartment จะตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการไม่ให้เชื้อมีการแพร่กระจาย
สำหรับหัวใจในส่วนต่อไปล่ะคะ ที่บอกว่าทำให้ไก่อยู่ดีมีสุขนั้นเป็นยังไงคะ
การที่ไก่จะอยู่ดีมีสุขเนี่ย ซี พี เอฟ เราเริ่มต้นจากการคัดเลือกพันธุ์ไก่
อืม
ที่มี การเติบโตและแข็งแรง ดีตามธรรมชาติ การคัดเลือกสายพันธุ์ไก่เนี่ยเป็นการคัดเลือกตามหลักธรรมชาติเลย เพียงแต่ว่าเราจะใช้วิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาช่วย เราก็ต้องคัดตั้งแต่ระดับทวดพันธุ์
โอ
หรือปู่ย่าพันธุ์มาเลยนะครับเพื่อให้ได้สายเลือดที่ดีมาถึงรุ่นลูก
้ ค่ะ
รวมทั้งผลิตอาหารไก่เหมือนผลิตอาหารคนเลยนะครับ
อืม
อาหารไก่ที่เราใช้เนี่ยเป็นอาหารที่สุกแล้ว
ค่ะ
เพื่อช่วยในการย่อยของเขา รวมทั้งมีเรื่องของโปรไบโอติกที่มาใช้
อา
เหมือนกับอาหารในคนเลย เสริมสร้างความแข็งแรงในเขานะครับ
ค่ะ
อาหารสัตว์ที่ดีไก่ที่แข็งแรงก็ต้องอยู่ในโรงเรือนหรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซี พี เอฟ เราเนี่ยเรามีการจัดการโรงเรือนที่ดีในโรงเรือนระบบปิดปรับอากาศที่เราเรียกว่า
ค่ะ
อี แวป
อ
ไก่อยู่สบายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่พูดเนี่ยก็อยู่ภายใต้ที่เรียกว่าหลักสวัสดิภาพสัตว์ที่ดีหรือ Animal Welfare นั่นเอง
ืม ค่ะ อา
ก็คือ เขาจะต้องอยู่สบายไม่หิวกระหาย
ค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่ตื่นตกใจ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แล้วก็ได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ เขาก็จะถึงเป็นไก่ที่มีอารมณ์ดีที่เราเรียก ซี พี Happy Chicken นั่นเอง ในด้านที่สามก็คือเรื่องนวัตกรรม
ค่ะ
ในอนาคตนี้เราจะก้าวสู่ความเป็นอัจฉริยะที่เราเรียก Smart Farm
นี่
Smart Farm เนี่ย เป็นโครงการนำร่องที่เราเริ่มต้นทำนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ มีความสำเร็จแน่นอนนะครับ ซึ่ง smart farm ในแง่ของการจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลทั้งหมดในการเลี้ยงในการผลิตเนี่ยจะถูกโยนขึ้นไปใน iCloud
อืม
ความรู้เทคโนโลยีต่างๆที่ ซี พี เอฟ เราได้นำมาใช้ใน บริษัทเราเนี่ย เราเรียนรู้ผิดถูกมาเยอะ จนสำเร็จ เรานำความสำเร็จเนี่ยไปถ่ายทอดให้เกษตรกรเราทั้งหมดเลย เกษตรกรที่อยู่ในโครงการ กับทาง ซี พี เอฟ เราจะได้รับความรู้ในการถ่ายทอดในเรื่องการเลี้ยงไก่ที่ดี อีกทั้งในอนาคต ในเรื่องของการใช้ระบบฟาร์มอัจฉริยะหรือ smart farm ก็คงจะได้ถ่ายทอดไปให้เกษตรกร
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ซี พี เอฟ เราก็ยังถ่ายทอดความรู้ในการปฏิบัติ ไม่ว่าแต่เรื่องของการป้องกันโรคที่ดีอย่างที่เราพูดกันนะครับ สี่หัวใจหลักตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการดูแลสัตว์ที่ดี เรื่องของหลักสวัสดิภาพสัตว์ อันนี้เป็นสิ่งที่ ซี พี เอฟ เรา ถ่ายทอดให้เกษตรกรทุกอย่าง
ค่ะโอ้เรียกว่านอกจากเราจะทำให้ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการถ่ายทอดให้เกษตรกรได้สามารถนำไปดำเนินรอยตามสิ่งที่เราวางรูปแบบเอาไว้ที่ดีอยู่แล้วได้ด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆรวมไปถึงประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่เนื้อของทาง
ครับ
ซี พี เอฟ ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าไก่เบญจาเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง หรือซุปเปอร์ฟู้ดซึ่งอุดมไปด้วยสารกาบาและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีวิตามิน บี สาม บี หก และ บี เก้า เป็นการเลี้ยงด้วยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการเลี้ยงด้วยข้าวกล้อง ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมไก่เบญจาถึงมีเนื้อไก่ออกเป็นสีชมพู มีความหอมกว่าไก่ทั่วไป มีความนุ่มและฉ่ำของเนื้อไก่ปกติถึงร้อยละห้าสิบห้า ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าไก่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ใช้ฮอร์โมน และยังได้รับการรับรองจาก เอ็น เอส เอฟ สถาบันระดับโลกว่าไม่ใช้ยาปฏิชีวนะตลอดการเลี้ยงดูอีกด้วยค่ะ แถมยังตอบโจทย์ของคนรักสุขภาพอีกด้วยนะคะ และล่าสุดค่ะ ซี พี เอฟ ได้นำจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ดีมาผสมในอาหารสัตว์เพื่อช่วยให้ไก่มีสุขภาพดี เสริมภูมิต้านทาน แข็งแรงตามธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลยค่ะ รู้จักฟาร์มไก่ที่ได้มาตรฐานกันไปแล้วนะคะ คราวนี้มาถึงกระบวนการแปรรูปไก่เนื้อของ ซี พี เอฟ กันบ้างค่ะ เพราะมีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพในทุกขั้นตอน ที่สำคัญมีการนำระบบ Air Shield ที่เป็นระบบให้ความเย็น ที่ช่วยรักษาคุณภาพความสดของเนื้อไก่ตลอดกระบวนการผลิต รวมทั้งการลำเลียงไก่ด้วยระบบ Modular System และระบบการตัดแต่งเนื้อไก่อย่างแม่นยำด้วยแขนกลอัตโนมัติ Auto Cutting ซึ่งกระบวนการผลิตและแปรรูปไก่เนื้อของ ซี พี เอฟ ได้รับรองมาตรฐานสากลทั้งในและต่างประเทศ อาทิ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้ พันสอง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ที ไอ เอส หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า บี อาร์ ซี รวมไปถึงฮาลาล และเป็นบริษัทแห่งแรกของไทยที่ได้รับการรับรอง คิว เอส Standard ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของคุณภาพและความปลอดภัยอาหารที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคเยอรมันและในสหภาพยุโรปค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรายการเกษตรนิวเจนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ